ไม่แน่ใจว่าโหมด Robot Run ที่ว่าสนุกสนุกนะครับในเว็บไซต์ KAHOOT เนี่ยยังอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันในคลิปนี้ แต่บอกเลยว่าครูหลาย ๆ ท่านทั่วประเทศไทยการันตีว่าสนุกจริง ๆ นะครับ คุณครูท่านใดอยากสร้างบรรยากาศการเรียนการสอนที่สนุกสนานจนถึงขั้นห้องเรียนแตกนะครับ แนะนำให้ลองเกมในตำนาน Kahoot ดอท คอม ในโหมดใหม่ล่าสุดที่ชื่อว่า Robot Run นะครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยเข้าสู่ช่อง TEACDENT SHARED นะครับ และยินดีต้อนรับเป็นพิเศษสำหรับคุณครูท่านใดที่กำลังหาเกมสนุกสนุกไปใช้ในชั้นเรียนนะครับ ในวันนี้ครับเรากลับมาที่เว็บไซต์ Kahoot ดอท คอม นะครับ ได้ข่าวว่ามีด่านใหม่ มีโหมดใหม่นะครับ ที่ชื่อว่า Robot Run นะครับ แล้วก็มีคุณครูหลายท่านที่ได้ใช้นะครับ การันตีมาว่าดีจริง สนุกจริง สร้างห้องเรียนที่สนุกสนานได้จริงๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์ด้วยกันในคลิปวิดีโอนี้เลย แน่นอนครับ แต่ก่อนจะไปรับชมกันต่อเนี่ยฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TEACDENT SHARED ด้วยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยครับ ก่อนอื่นอยากจะบอกแบบนี้เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับคุณครูหลายๆท่านนะครับ ว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ใช่คลิปแรกของเว็บไซต์ KAHOOT ที่ TEACDENT SHARED เคยทำนะครับ แต่เป็นคลิปที่ สิบห้า แล้ว เพราะฉะนั้นใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ หรือเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยแล้วยังไม่ได้สมัครสมาชิก KAHOOT เนี่ยก็อยากให้สมัครกันนะครับ แล้วถ้าเกิดคุณครูท่านใดที่มีอีเมลของสถานศึกษา หรือโรงเรียนเนี่ยก็อยากให้ใช้อีเมลของสถานศึกษาหรือว่าโรงเรียนเนี่ยสมัครนะครับเผื่อจะได้สิทธิพิเศษนะครับมากกว่าอีเมลธรรมดานะครับ แล้วก็ท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับการสมัครการสร้างการนำไปใช้งานในโหมดต่างๆเนี่ยก็สามารถมาที่ YouTube ของ TEACDENT SHARED นะครับ แล้วก็มาที่ Playlist นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาสักนิดนึง จะเจอกับ Playlist ที่ชื่อว่าเกมตอบคำถามห้องเรียนแตก KAHOOT นะครับ ตรงนี้มี สิบสี่ ตอน แล้วก็รวมตอนนี้ด้วยเป็น สิบห้า ตอนแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่เว็บไซต์ KAHOOT กันเลยครับ ผมอยากพาทุกท่านไปลองทั้งสองแบบนะครับ แต่ก็อยากจะเริ่มต้นแต่ตั้งแต่แบบแรกก็คือการค้นหาเกมจากเมนู Discover ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะขออนุญาตลองค้นหาเกี่ยวกับเนื้อหาของเทคโนโลยีเป็นตัวอย่างกันแล้วกันนะครับ แต่เน้นย้ำว่าไม่ว่าคุณครูจะสอนวิชาอะไรนะครับ เนื้อหาอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะค้นหาเกมตรงนี้ได้ มีมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคณิตภาษาไทยสังคมวิทยาศาสตร์ คือพูดง่ายๆว่ามีเกือบทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าในที่นี้ผมจะลองค้นหาเกี่ยวกับในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ ใน เกี่ยวกับการสำรองข้อมูลนะครับ สิงสยองนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นชื่อบท หนึ่งของหนังสือ วิชาเทคโนโลยีป หก นะครับ โอเค หลังจากนั้นก็กดเข้าไปที่เกมที่เราต้องการนะครับ ทำการตรวจสอบข้อคำถามให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็กดไปที่ปุ่ม Host Live ตรงนี้นะครับ เมื่อกดมาแล้วนะครับ ก็จะเจอกับ หน้าต่างใหม่นะครับ หรือว่าเปิดแท็บใหม่ ก็คือในส่วนของการเลือกโหมดว่าคุณครูต้องการจะเล่นโหมดไหนนะครับ วันนี้วันที่ หก กรกฎาคมเนี่ยไม่แน่ใจว่าปิดโหมด Robot Run ไปหรือยังนะครับ แต่จะเห็นว่าตอนนี้ Kahoot มีอยู่ทั้งหมด หนึ่ง โหมด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ สิบ โหมดนี้นะครับ TEACDENT SHARED เคยรีวิวไปทั้งหมด เก้า อันแล้ว เหลืออันเดียวก็คือ Robot Run นะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ กดเข้าไปนะครับ ยังคง ให้เล่นได้นะครับ ยังคงให้เล่นได้ แต่ก็จะมี น่าจะมี limit นะครับ ในการเล่นอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังสามารถเล่นได้นะครับ ในปุ่มที่เขียนว่า try for free ตรงนี้ พอกดเข้ามาที่ Robot Run แล้วนะครับ ในที่นี้ผมจะขออนุญาตเลือกเป็น สาม นาทีนะครับ แล้วกด try free now นะครับ แต่สังเกตดูตรงนี้นะครับ นักเรียนจะเข้ามาเล่นได้เนี่ย สี่สิบ คน ถ้าเกิดมากกว่านั้นเนี่ย คุณครูก็อาจจะต้องให้นักเรียนนั่งเป็นคู่กันแล้วนะครับ สำหรับบางคน สำหรับนักเรียนบางคนก็อาจจะนั่งเป็นคู่นะครับ นั่งกับเพื่อน หรือนะครับ จะจับคู่ทั้งห้องเลยก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งที่ใช้ได้เลยนะครับผม ในที่นี้ผมจะกด try free now นะครับ โอเค หลังจากกด try free now แล้วปรากฏว่าตอนนี้เข้ามาเล่นได้นะครับ ผมขออนุญาตปิด แท็บเสียงตรงนี้นะครับ โอเค ปิดอยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นผมจะจำลองตัวเองเป็นนักเรียนสัก สองถึงสาม คนนะครับ ในการคัดลอกลิงก์ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เปิดลิงก์ในแท็บใหม่นะ โอเคนะครับ จะจำลองตัวเองเป็นนักเรียนสัก สองสาม คนนะครับ เพื่อลองเข้ามาเล่นเกมเกมนี้ดูนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมจำลองตัวเองเป็นนักเรียน สาม คนนะครับ เมื่อนักเรียนเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณครูก็สังเกตดูว่าตอนนี้มีนักเรียนกี่คนแล้วนะครับ ตอนนี้จะมี สาม คนตรงนี้ แล้วก็มีการตั้งค่าเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ ว่าต้องการให้โชว์นะครับ โอ้ อันนี้นะครับ เหมือนว่ามีการ ตั้งค่า ได้เฉพาะส่วนด้านล่างเท่านั้นนะครับ แต่ว่าตรงนี้ผมจะขออนุญาตไม่ตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมนะครับ เมื่อทำการตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว นักเรียนเข้ามาเรียบร้อยแล้ว คุณครูก็กดปุ่ม Start ได้เลยนะครับ โอเค ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองมาดูในฝั่งของคุณครูก่อนนะครับ อ่า อันนี้เป็นฝั่งของคุณครูนะ อันนี้เป็นฝั่งของนักเรียนนะครับ เหมือนกำลังรอเริ่มเกมนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ ก็จะมีคำอธิบายขึ้นมาว่าเป็นยังไงนะครับ เราก็สามารถกดดูคำอธิบายได้นะครับ บอกว่านักเรียนเนี่ยนะครับจะต้องทำภารกิจในการหนีหุ่นยนต์ที่กำลังโมโหร้ายนะครับ โดยการที่นักเรียนเนี่ยจะต้องตอบคำถามให้ถูกต่อเนื่องกันนะครับคำว่าต่อเนื่องก็คือ สาม ข้อติดต่อกัน เมื่อตอบ สาม ข้อติดต่อกันแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะกดปุ่ม boost boost ก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับพอมีการ boost ครบแล้วเนี่ยนะครับ นักเรียนก็จะเข้าไปสู่ห้องที่เรียกว่าห้อง safe zone นะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้ว <laughs> ผมชอบเรียกว่าห้องทรมานนะครับ ซึ่งในห้อง safe zone เนี่ยจะมีพื้นที่นะครับที่เป็นกระแสไฟฟ้าถูกปล่อยออกมา แล้วก็จะมีพื้นที่ safe zone คือพื้นที่ปลอดภัยสีเขียวนะครับ นักเรียนเนี่ยก็จะต้องบังคับตัวละครเนี่ยหรือว่าตัวการ์ตูนเนี่ยเข้าไปอยู่ในโซนสีเขียวนะครับ ถ้าเกิดเข้าไปทันก็จะไม่ถูกไฟช็อต แต่ถ้าเกิดเข้าไปไม่ทันเนี่ยก็จะถูกไฟช็อตนะครับ แต่ความสนุกมีอยู่ตรงที่ว่านะครับ ในบางรอบนะครับของ safe zone เนี่ยมันจะถูกแบ่งออกเป็นโซนเล็กๆย่อยๆ เช่น มีพื้นที่ safe zone เนี่ย สองถึงสาม โซน แล้วนักเรียนเนี่ยจะต้องเข้าไปอยู่ในโซนนั้นอย่างจำกัดนะครับ เช่นโซนที่หนึ่ง เจ็ด คน โซนที่สอง เก้า คน โซนที่สาม แปด คนนะครับ แล้วเกิดถ้าเกิดนักเรียนนะครับไม่มีความสามัคคีกันนะครับ ก็จะมีนักเรียนบางคนเนี่ยโดนไฟช็อต ถ้าเกิดเข้าไปเกินนะครับ ในห้องนั้นมันแจ้งเตือนเป็นสีแดงแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะมีไฟฟ้าเข้ามาช็อตในลักษณะแบบนี้ ถามว่าทำไมผมต้องพูดละเอียดขนาดนี้นะครับ เพราะว่าอาจจะไม่เห็นภาพ เพราะว่าจำนวนนักเรียนที่เข้ามาจำลองเล่นตอนนี้เนี่ยมีแค่สามคน เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนให้ครูเนี่ยดูคลิปนี้จบแล้วลองนำไปใช้กันดูนะครับ แต่ก็มีเหมือนกันนะครับที่คุณครูสมัครแล้วนะครับ บางท่านเนี่ยไม่มีโหมด Robot Run ให้เล่น ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ก็อาจจะต้องไปลองใช้อันอื่นแทนอย่างเช่น Blooket หรือว่า Quizalize นะครับ โอเค แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ พอเล่นไปเรื่อยๆก็จะผ่านไปในเลเวลต่อไปในลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค ผมขออนุญาตกดเริ่มต้นเลยนะครับ อ่า โอเคนะครับ มองที่จอของคุณ มองที่จอของหนู มองที่จอของนักเรียนเดี๋ยวนี้นะครับ โอเค อันนี้จะเป็นในฝั่งของคุณครูนะครับ จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะ นี่นะครับ ก็จะเห็นนักเรียนเนี่ยวิ่งในลักษณะแบบนี้ ทีนี้ผมจะลองเป็นนักเรียนตอบนะครับ โอเค นี่นะครับ สมมติว่าตอบปุ๊บ ถ้าเกิดถูกก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ จะต้องตอบถูกให้ครบสามข้อถึงจะสามารถ boost ได้นะครับ นี่เลยบูกดค้างไว้นะครับ ก็จะวิ่งเร็วขึ้น นี่สังเกตดูนะครับว่านักเรียนคนไหนที่ทำการ boost แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะขึ้นเป็นตัวใหญ่ๆแบบนี้ แล้วถ้าเกิดแถบสีเขียวตรงนี้นะครับ มีนักเรียน boost ครบนะครับ มาจนถึงฝั่งขวามือที่เป็นลูกศรด้านขวาตรงนี้เนี่ย ก็จะเข้ามาอยู่ในห้องที่จะต้องทรมานนะครับ เหมือนเป็นห้อง safe zone เป็นห้องทรมานในลักษณะแบบนี้นะครับผม โอเค อันนี้ผมขออนุญาตลองตอบนะครับ ทีนี้ผมจะลองตอบไปเรื่อยๆนะครับ ให้ครบ แล้วก็ทำการ boost นะครับ จนกว่าขีดสีเขียวนี้จะเต็มนะครับ โอเค กด boost เลยนี่นะครับ โอเค นี่นะครับ ก็มาแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ ผมขออนุญาตไปต่อนะครับ นี่เลยนะครับ ในลักษณะแบบนี้ โอเควืบนะครับ อ่า ตอนนี้ผมจำลองตัวเองเป็นนักเรียนนะครับ ทั้งหมดสามคนด้วยกันนะ นี่นะครับ จะลองกดแล้วก็บูตบูบนะครับ โอเค นี่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตอบในมือถือด้วยนะครับ อ่า สังเกตดูนะครับว่าเลเวลหนึ่ง fail แล้ว เพราะว่า boost ไม่ทันสักทีนะครับ เออ นะครับ ผมจะขออนุญาตตอบเร็วๆนะครับ ทีนี้ จะขออนุญาตตอบแบบรวดเร็วนิดนึงนะครับ ปึ๊บ โอเค ระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์นะครับ นี่นะครับ ก็จะต้องตอบ พอดีมองหลายอันแล้วรู้สึกว่าตัวเองเริ่มสับสนแล้วนะครับ โอเค เริ่มสมาร์ทโฟนนะครับ
A few moments later.
โอเคนะครับ บูทนะครับ คนนี้ จืด นี่นะครับ เข้าละ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าจอของคุณครูนะครับ ถ้าเกิดหน้าจอของนักเรียนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นักเรียนก็จะต้องบังคับตัวเองตรงนี้นะครับ ให้ทำการเข้าไปในโซนพื้นที่ที่ปลอดภัยให้ได้นะครับ นี่นะครับ โอเค นี่พานักเรียนเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้มาดูฝั่งของครู นี่นะครับ โดนไฟช็อต ถ้าเกิดโดนกระแสไฟช็อตแล้วอยู่ในพื้นที่สีเขียวเนี่ย ก็จะไม่เป็นไรนะครับ นี่นะครับ นักเรียนจะต้องวิ่งต่อนะนะครับ คนนี้ดืบนี่นะครับ เข้ามาในลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็ต้องวิ่งหน่อย อุ้ย ตะเลิดตะเลิดนะครับ โอเค คนนี้ก็จะต้องวิ่งนิดนึงนะครับ อุ้ยอุ้ยคนนี้นะครับ ไม่ทันแล้วโดนไฟช็อต ซืดนี่นะครับ โดนไฟช็อตก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ อ่า อันนี้ก็จะอยู่ในพื้นที่แคบลงแล้วนะครับ โอเค คนนี้วิ่งมานะครับ คนนี้วิ่งมาปึ๊บ คนไหนที่โดนไฟช็อตก็จะต้องเหมือนแบบเสียชีวิตไปนะครับ แล้วก็จะต้องกลับมาในรอบใหม่หรือเปล่า เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คดูก่อนนะครับ ตอนนี้หมดรอบแล้ว อ่า อันนี้แบ่งอันละหนึ่งเลยนะครับ โอเค อ๋อ ที่จริงแล้วมันแบ่งตามจำนวนผู้เล่นนะครับ ถ้าเกิดผู้เล่นมีแค่เท่านี้นะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดเกินก็จะเป็นสีแดงแบบนี้แล้วจะโดนไฟช็อตนะครับ นี่ อุ้ย โดนไฟช็อตเลย แล้วถ้าเกิดเกินเนี่ย โดนไฟช็อตคู่เนี่ย ก็จะเกิดเป็นสิ่งที่เด็กๆจะต้องแบบหัวร้อนมากๆแน่ๆนะครับ แล้วถ้าเกิดเหมือนว่าใครที่โดนไฟช็อตไปแล้วเนี่ย ก็จะต้องโดนออกจากเกมไปนั่นเองนะครับผม ทีนี้มาถึงในส่วนของเกมที่สร้างเองนะครับ ผมเชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาที่ Library นะครับ แล้วกด Code Live อาจจะไม่ได้กดไปเล่นจริงๆนะครับ แต่อยากจะให้เห็นว่ามันสามารถเข้าไปถึงในหน้าของ Robot Run ได้หรือเปล่า ถ้าเกิดเข้าไปถึงตรงนั้นได้เนี่ย ก็แสดงว่าเล่นได้ไม่มีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นคุณครูท่านใดที่เคยสร้างชุดของข้อคำถามอยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะกดไปเล่นได้เลยง่ายๆนะครับ นี่นะครับ สามารถที่จะกดได้แล้วก็กด try free now ได้ เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ยืนยันแล้วว่าโหมด Robot Run นะครับ ถ้าเกิดท่านใดที่มีคำว่า try for free ขึ้นมานะครับ แบบที่ดังตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ ก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับ try for free หรือ try free now หรือเปล่านะครับ ผมขออนุญาตกดดูอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดเจอปุ่มนี้นะครับ ก็สามารถที่จะพานักเรียนเนี่ยเล่นได้อาจจะเป็น สาม นาที ห้า นาทีก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ และเหนือสิ่งอื่นใดเลยก็อยากให้คุณครูเนี่ยได้ไปทดลองกันด้วยจริงๆนะครับ ไปทดลองด้วยตัวเองนะครับ จะเข้าใจนะครับ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้มันสนุกจริงๆ เหมือนกับที่คุณครูท่านอื่นได้รีวิวเอาไว้นั่นเองนะครับผม คลิปนี้ถ้าเกิดเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และเหนือสิ่งอื่นใดก็ตามฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TEACDENT SHARED ด้วยนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วชวนทำสองข้อ ข้อที่หนึ่งท่านใดยังไม่ได้สมัครชวนสมัครทันที ส่วนท่านใดที่สมัครแล้วสร้างแล้วหรือยังไม่ได้สร้างก็ตาม ก็อยากจะเชิญชวนให้นำเกมนี้ส่งต่อถึงห้องเรียน ส่งความสุขถึงนักเรียนนะครับ